สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังมีภารกิจคือไปทำอะไรนะ
ฮะ
ไปไหนนะ
ไปเอาไส้กรอกลุงจี
ไปเอาไส้กรอกลุงเจลุงเจบอกว่าเตรียมไว้ให้ละแต่นี่ลุงเจไม่อยู่แต่ว่าให้ พี่สาวอิคคิวซังรอมอบของให้อยู่ที่บ้านบรรยากาศจะเป็นยังไงได้เสร็จแล้วเราจะเอามาทำอะไรบ้างไปชมกันครับ
มาครับ
ไปฮะเดินทางเราเดินทางไปที่อำเภอฝางกันครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ ขับมาจนถึง บายพาสแยก เลี่ยงเมืองฝางแล้วคิวซัง
พ่อ
ครับ
ไม่เห็นป้ายมันฟูรอบฝานด้วย
น้ำพุร้อนฝาง ที่อีคิวไปวันก่อนไง วันนี้เราจะไป
มันร้อนมาก
วันนี้เราจะไปที่ไหน
บ้านลุงเจ
บ้านลุงเจใช่ไหมลุงเจไม่อยู่แต่ว่าฝากของไว้ที่ พี่ออมสิน
บ้าน
พี่ออมสินเตรียมไว้ให้เดี๋ยวพี่ออมสินจะเป็นคน ส่งมอบให้เราอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ออมสินว่าพี่ออมสินเตรียมอะไรไว้ให้เราบ้างนะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่บรรยากาศก็เดี๋ยวนู่นฮะอยู่บนพี่บ้านลุงเจอยู่ในเขาด้านหน้าเรานู่น อยู่บนเขาเหมือนกันนะท่านผู้ชมบ้านลุงเจ ไปลุงเจไม่อยู่วันนี้ลุงเจไปเชียงรายกับ ลุงขวัญช่างขวัญออนทัวร์ ไปร่วมงานขาวดำนะท่านผู้ชม โอเคไปคิวซังเราไปบ้านลุงเจเราไปเจอกันที่บ้านลุงเจดีกว่าเนาะ
นะครับ
ไปกันครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงบ้าน ลุงเจเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่อมสินรออยู่ไหม พี่อมสินอยู่ไหมครับเนี่ยถามสินะ
มี
พี่อมสินทำอะไรครับพี่ออมสินทำอะไรค่ะ ออมสินทำอะไรจ้าเนี่ย ไปเข้าไปเลย บุกบ้านลุงเจอีกแล้ว สวัสดีครับ นี่ พี่ออมสินบอกว่าพี่ออมสินจะเตรียมอะไรไว้ให้นะ
ฮะ
พี่ออมสินเตรียมอะไรไว้ให้นะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก พี่ออมสินทำอะไรครับ เก็บขยะขยันจังเลยวะ มา ขึ้นไปขึ้นไป เราขึ้นไปดูซิว่าลุงเจเตรียมอะไรไว้บ้าง โหไอเจบายู
เจ้าบ่อยู่เจ้า
นี่ดูสิ
ค่ะ
ครับเนี่ยดูถุงใหญ่อีกแล้วขอบคุณครับก่อน
คุณครับ
ขอบคุณครับก่อน <laughs> จัดให้ชุดใหญ่อีกแล้วดูสิไหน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  ไหนไหนไหนนี่พี่ออมสินพี่ออมสินเตรียมนี่ไว้ให้ใช่ไหมครับพี่ออมสิน น้องซิมไม่ <laughs> ดู นี่สุดยอด อันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้ของใหม่แล้วอิคคิวซัง นี่ ดูพี่สาว ดูพี่สาว พี่สาวเลือก อ่ะโอเค งั้นเราเดี๋ยว ได้ของเรียบร้อยแล้ว เรา เดินทางกลับกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเจอลุงเจรอบต่อไปเลยแล้วกัน ไปกันครับ
นี่ครับ
โอเคท่านผู้ชม หลังจากที่เราทอดเสร็จเมื่อกี้มีปัญหาเรื่องไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราก็มาชิมให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าเนาะ ว่าไออะไรนะ ไส้กรอกชีส
ปอ
ดูสิชีสทะลักแบบนี้เลยท่านผู้ชม โอ้โห ชิมให้ท่านผู้ชมดูสิ
พ่อ
พี่เคียวซัง
ฮะ
ชิมให้ท่านผู้ชมดูสิ
มันร้อน
โอ้ พ่อคิดว่าน่าจะไม่ร้อนแล้วนะ ลองดูสิ ร้อนไหม
ร้อนนี่เดี๋ยวละ
อ่า ลองดูสิ หนึ่งคำเดี๋ยวให้แม่ทำให้
อื้อหื
ร้อนไหมร้อนไหม โอ้โห
อ
อย่างใหญ่เลย
ค่ะ จิ้มก่อน
จิ้มนิดนึง กัดนิดนึงก่อนนะ โอ้โห
ร้อนมากเลยอ่ะ
มันไม่ร้อนแล้วครับ
โอ้เม็ดข้าว
มันจะร้อนที่ไหนล่ะลูกมันไม่ร้อนแล้ว
คือลูกนี้มันไม่แข็งแรงอ่ะ
อ้าวชีส ชีสทะลักอีกแล้วดูโอ้โหจับได้จับได้ให้แม่จิ้มให้ก็ได้อะ แม่จิ้มเลยนี่ฮะ
ไม่ใช่
อ่ะชิมนี่ก่อนแล้วก็จะมาจิ้มอีกคำหนึ่ง อ๋อทีละทีละนิดๆอ่ะ
คำเล็กๆอ่ะ แปลมามันร้อนอ่ะมันอันนั้นแดงแดงหรอก
อื ม จัดสักคำใหญ่เลยเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง นี่กะ
อืมกรอบมากเลย
โอ้โหไม่เต็มปากเต็มคำท่านผู้ชม
อร่อยมากๆครับผม
อือชีสเต็มเน้น มาเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมตามที่คิวสั่งด้วยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเอามาชิมกันครับ ฮะโอเค มา พ่อขอ อนุญาต ชิมบ้างแล้วกัน
พ่อ
ครับผมพ่อขอชิมอันนี้ได้ไหม อะไรนะ
นี่
อาชิ้นนี้เหรอ
ชิ้นนี้เลย
อืมดูชีสท่านผู้ชม
ดูชิปในนี่นี่นี่
ไงไหนอือ
ลองพ่อลองชิมชิมดูดิ
อันนี้ชีสนะท่านผู้ชม
บอกกระหลำดอกไหม
อืม
ไหน
อร่อยอร่อย
นี่เรากระหลำดอก
เอาว่ะ
เอาไหมวะเอากระหล่ำดอกไหม อือหือ
กินข้าวนะครับ
อืมพ่ออร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ชีสอร่อยมากนะ ชิมดู
นี่ครับผู้ชม
มาตรงมา
วันนี้ได้ชิมไส้กรอก นี่ไส้กรอก
ลุงเจ
ไก่นะฮะไส้กรอกไก่ สอดไส้ชีสชีสทะลักทะลักแบบนี้นะท่านผู้ชม
นี่
เจส่งมาให้เราทานดูนี่นี่นี่ใครอยากชิมอยากทานก็หาซื้อได้ที่ห้างแมคโครนะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำมีวางจำหน่ายราคาไม่แพงด้วยนะ
พ่อ
มาชิม นิดหน่อยนิดหน่อย
นี่น้อยไปนี่
อืม วางชีสมันร้อนนะ อืมอร่อย อืมให้แม่ชิม แม่ชิมหน่อย อืม เฮ้ยพ่อชอบเนี่ยอร่อยอ่ะจิ้มกับนี่เข้ากันมากเลย
นี่พ่อ
จิ้มสามรส อืมทำเป็นอาหารเช้าก็ work นะเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหดูคิวซัง
เอาไปซื้อขนมปัง
อืม
อืม
อือหือ
ขนมปังมาทำปัง
ชีสท่านผู้ชม
ใส่ผักอะ
อือหือเยิ้มเยิ้มดู อือหืออือหือสดชีส สุดยอด ไม่มีใครสุดยอดเท่าอิคคิวซังอีกแล้วท่านผู้ชม อืม
มีมันฝรั่งด้วย
มันฝรั่งแหละ
กินข้าวแล้วครับ
นอกจากเราจะมีเมนู ไส้กรอกแล้วนะ เรายังมีมันฝรั่งทอดเลดอย เนี่ยเลบนดอย อืมอร่อย ผัดกะหล่ำดอกแล้วก็ผัดถั่ว อร่อยหมดเลย
นี่
น้องมองงำมันเรากินข้าวเมื่อวันเมื่อวาน
อืมอร่อย อร่อยไหมครับ อืมสุดยอดเลยเนาะ
กินข้าวบ้าง
มันคว่ำเงย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินขอกินให้มันหมดชิ้นก่อน เพราะว่าไม่ได้กินไส้กรอกรสชาติอย่างนี้นานละ
ลูก
อร่อย
ลูกก็นานอยู่มือ
อือหือ ขออนุญาตจิ้ม
อืม
สามรสท่านผู้ชม
นี่พ่อ
ผัก ไม่ผัก
ลืม ลืมกินผัก โห
ก็กินผัดกับ
นี่ทำงี้โอ้ย ทำงี้ท่านผู้ชม
แต่ก็ร้องมากนะพ่อ
อืม
อืม
ลองผักใช่ไหม จัดไป
นิดเดียว เอาครึ่งหนึ่งก่อน นี่
ครึ่งหนึ่งไม่สะใจต้องเอาทั้งชิ้น อืม กินข้าว
ชายฉันลั่นเลย
กินกับมันฝรั่งนี่ก็อร่อยนะ
ลูกอย่าทำแบบนั้นสิครับ คบเอาคบออกมา อืมแต่ไปกิน
อืม
แกะมันทำไมอะลูก
อ๋อเดี๋ยวปัก
เขาไม่แกะกันเนี่ยหยิบแบบนี้แล้วก็กินเลย
ไม่ผักอร่อยไหม
อืม
ผักอร่อยไหม
ก็ทำมา
สดสด
แต่ชีสมันกระเด็นอ่ะ
มันฝรั่งทอด
หนูต้องกินทั้งคู่แบบนี้เลย
อืมได้
ขึ้นผักแต่ยัง
คือสะใจมากท่านผู้ชมมันเต็ม
มันไม่เหมือนรุ่นเนี้ย
คือเต็มนะ
รุ่นนี้ชีสมันน้อย
อันนี้อะไรอันนี้เหรอ อันนี้ชีสไม่เยอะ
นี่ชีสเยอะกะ
ไอชีสเยอะแล้วก็มันว่ะ
อันนี้ชีสเยอะกว่า
นี่พ่อ ดูหนึ่ง อืม
ตามด้วยผัก
แล้วก็
ผักอร่อยไหม โอ้โห โอ้ ผักกะหล่ำดอก สุด ไทยใหญ่
นี่พ่อ
ครับ
คำเดียวนี่
ครับ
มา
เดี๋ยวกินถั่วได้เลยกินถั่ว กะหล่ำดอก อืม
นี่นี่คือถั่วเลยนะพ่อ
ครับ
มาชิมให้ดูอร่อยมากเลย
นี่
ก็ค่อยเคี้ยวผักไหมผักอ่ะ
ผัก ผักสดๆแบบนี้ บนดอยเยอะ นี่
มีเยอะกว่าข้างล่าง
ใช่เยอะกว่าข้างล่าง เอาชิ้นไหนดี ขออนุญาตชิ้นนี้นะท่านผู้ชม จิ้มครับ อื้อหือ
นี่พ่อสามรส
สามรส
สามรสคู่กับผัก
ผัก
นี่แบบนี้เลยพ่อ โรกิน
อือหือ
อืมก็กลับมาแล้วพ่อ
ผักชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่รู้ว่าอร่อยมาก
ไม่เคยกินแบบนี้ชื่อชื่อมันมีชื่อเยอะๆอ่ะพ่อ ไม่เคยกินเลย
นี่ไง ไม่เคยกินเลยนี่ไงลุงเจเอามาให้แล้วไง
อืม เดี๋ยวเรากินแบบนี้อย่างเดียวเราไม่ได้กินแบบนี้เลย
แนะนำ รสนี้ท่านผู้ชม ไส้กรอกไก่ สอดไส้ชีสจำขนาดจัมโบ้ จะได้แบบ ชีสเยิ้มๆแบบนี้ท่านผู้ชมสะใจ
สะใจ
อื้อหือขอดูดชีสหน่อย
พ่อลูกกระจุดชี้นี่
อื้อหือ
นี่นี่ชี้
อื้อหือชีสทะลักใช่ไหม เดี๋ยว อื้อหือดูดนิ้วหน่อยหัวไม่มือ
ไป
อืม <laughs> รสนี้นะท่านผู้ชม ยอด
นี่ พ่อ
ครับ
นี่
มันเยอะกว่า
อืม
สามรสเหมือนเดิม
รู้สึกว่ารสรสนี้เพิ่งเพิ่งได้กินเนาะ อันนี้น่าจะมาใหม่ของแบรนด์ของ AFM นะท่านผู้ชมใครอยากลองชิมลองทานก็ห้างแมคโครนะครับ
หรือว่าตามถังลุงเจก็ได้
ใช่สั่งจาก ลุงเจก็ได้ อืม อือหือ
พิมพ์
ชีสทะลัก
ได้ถั่ว
ผัก
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาเหรอ ทำไมอ่ะ อร่อยนะถั่ว
ผัดถั่ว
อืม
ไม่เอาอ่ะเนี่ย
เอาใส่ให้พ่อ
อะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอากินผักสิครับ
ใส่ให้พ่อ อืม
ชิ้นหนึ่งไอ้ใหญ่สลัด
อืมเอาจัดไป
นี่ดูชิด
โอ้โหผักอย่างกรอบเลยท่านผู้ชม ผักสดมาก
นี่พ่อ
ครับ
ผักก็สดอ่ะ กินเป็นกินแบบเนี้ยสะใจมากเลย
อืม
กินของคุณน้ำพริกนิดนึง
พ่อก็เอาออกมาอยู่แล้วเราตัก
เอาแล้ว
น้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มใช่ไหมอ่ะ ย้ายท่านผู้ชม ย้ายน้ำจิ้มให้คิวสั่งโดยเฉพาะ อืม อือหือ อือหือผัก
อืมหอมมากเลยอ่ะพ่อ
กรอบมากเลยเหรอ ใช่ผักกรอบมากเลย อร่อยด้วย มาชิมถั่วผัด อืบ อืม ผัดถั่วครับ
ก่อนจะมาถึงเรา เราก่อนจะมาถึงมืดเลยอ่ะ
ใช่
เราเราทำภารกิจเยอะมาก
ใช่ วันนี้งานเยอะจริงๆ สุดยอดเลยเนาะ อืม
นี่ครับชมชม อร่อย
มีคนปีนอยู่หนึ่งคน
คุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากที่ส่ง เอ เอฟ เอ็ม
ผลิตภัณฑ์ เอ เอฟ เอ็ม มาให้เรากินเนาะ
นะครับ
อยากจะบอกว่า ทุกอย่างอร่อยหมดเลย เนาะ ถูกใจนี่เยอะเยอะสุด ใช่ไหม นี่ คือชีสแบบ
สุดยอดอ่ะ
เต็มเต็มมากเลยท่านผู้ชมเนี่ย กัดไปทางไหนก็มีแต่ชีสเนาะ นี่ได้รสชาติชีสแล้วก็น้ำจิ้มสามรสด้วยแล้วก็บวกกับผักสดๆอืม
อ๋อลืมลืมลืม
ผักสดๆแบบเนี้ย
เนี่ยผัดสดๆอ่ะ
สุดยอด
กับข้าวอ่ะ
อร่อย
ปักโอม
อร่อยมาก เช็ดปากหน่อยครับ อ๋อเช็ดมือด้วย วันนี้เมนูถูกใจมากเลยเนาะคิวซังเนาะ
โคตรสุดยอด อร่อยสักด้วยพ่อ
อร่อยด้วย อืม
ชอบค่ะ
วันนี้ก็อร่อยมากเลยครับ
ก็ไม่ว่าบอกว่า
สุดยอดเลย วันนี้อร่อยทุกเมนูเลยเนาะ น้ำจิ้มก็ได้เนี่ย อืม มาโอเค ขออนุญาตท่านผู้ชม
มาอย่างก็ครับ
กินก่อนครับ
กินข้าวก่อนนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเจอกันท้ายคลิปแล้วกัน
ถ่ายคลิปที่ปิดคลิป
โอเค
นี่พ่อใส่
ชีสทะลัก
อือหือยอด
อ่าโอเคท่านผู้ชมชิ้นนั้นพ่อขอได้ไหม ลูกเอาชิ้นนี้หรือว่าลูกจะเอาชิ้นนั้นลูกพ่อเอาชิ้นนี้ ลูกจะเอาชิ้นไหน
หืม
ลูกจะเอาชิ้นไหน
เนื้อของชิ้นนี้
ลูกเอาชิ้นนี้ใช่ไหมเกิดศึกแย่งชิงไส้กรอกกันนะท่านผู้ชม อื้อหือ
เนื้อชิ้นสามรส
อืมน้ำจิ้มสามรสนิดหน่อยพออย่าจิ้มเยอะ
นิดหน่อย นิ่ม
พ่อขอชิ้นเล็กก็แล้วกันเนาะ นี่ปิดท้ายท่านผู้ชม โอ้ยอิ่มมาก ดู อื้อหือ
นี่พ่อดูซ้าย
ปิดท้าย
นี่
ผัก
พ่อดูซ้าย
<laughs> อื้อหือ ฟังเสียงผัก ยังกรอบเลยใช่ไหม
นี่มันฝรั่ง นี่พ่อ
ครับ
มันฝรั่งกรอบๆ
ครับ
ฟังเสียง
เลบนดอย เลบนดอย
อันนี้มันดอย
<laughs> ก็เลไง
นี่เหรอ
ใช่ฮะตอนสุดท้ายท่านผู้ชม ก่อนที่จะปิดคลิปกันก็ ใครที่อยากจะลองชิมลองทาน
พ่อ
อะไรเหรอ โอ้โห ลงไปว่ายน้ำเล่นแล้ว ใส่ปากเลยดิอ่ะ
อย่า
<laughs> โอ้
พ่อกินไม่ได้แล้ว
คำสุดท้ายคำสุดท้ายพอเดี๋ยวพ่อเด็ดทิ้ง นี่ นี่ไง ตามด้วยผัก อือหือ
นี่หน่อยเดิมแล้วก็พอ
ผักอย่างกรอบท่านผู้ชม ผักสดๆ
ฟังฟังเสียง
ใช่จาก แปลงปลูกของชาวบ้านที่ ไร่ชาเอ้ยไม่ใช่ แปลงผักอินทรีย์ที่เราเคยไปถ่ายท่านผู้ชมได้ดูอ่ะ
ใช่ ที่เราไปเผาให้แล้ว
อืมอร่อยมาก สุดยอดบุกเต็ด
พ่อครับ
ครับ
ถ้ามันใหญ่ผักนี้หมดพ่อเราไปเก็บอีก
ได้เลย ใครอยากจะมาเก็บก็ทักมาเนาะเดี๋ยวจะพาไป ไม่คือซันเนาะ
เอฟ ซี
ใช่ โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็คลิปค่อนข้างที่จะยาวเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อก่อน สำหรับวันนี้ก็จะลืมไหมครับพี่ซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะสั่งเลยนะครับ
ใช่ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังการออกมาเก็บบรรยากาศด้านขางกับเมนูของเรายามเย็นแบบนี้เนาะคิวซังเนาะแล้วก็ใครสนใจอยากจะลองชิมลองทานนะฮะนี่ไส้กรอกที่ กุ๊กคิวซังกำลังกินอยู่นี่นะครับไส้กรอกไก่ สอดไส้ชีสชีสเน้นๆแนะนำว่าไปลอง ดูที่ห้างแมคโครทุกสาขาในอ่าโลตัสบิ๊กซีก็น่าจะมีเนาะคิวซังเนาะ ลองไปหาชิมลองทานแนะนำอันนี้อร่อยอร่อยจริง
อร่อยมากๆเลย
ไม่แน่ใจว่าเราเคยทานหรือยังแต่ที่แน่ๆคือวันนี้ทุกอร่อยถูกใจมาก แล้วก็ยังจะมีหลายๆรสด้วยนะท่านผู้ชมอย่างนี้อีสานพันธุ์แท้เนาะ แล้วก็นี่โบโลน่าไก่นี่มีหลายรสชาติมากเลยนะฮะ
มีนนวันนั้นหน้าไก่เราห่อไก่หมกขนมปังเลย
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะซื้อขนมปังเนาะ เรามาทำกินเป็นอาหารเช้ากันเนาะ เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนพ่อลูกเนาะในการออกมาเก็บบรรยากาศดอยอ่างขางแบบนี้ให้ท่านผู้ชมกันต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ใช่ครับ
สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายอิ่มแล้ว
บ๊ายบาย
นอนพักผ่อนพรุ่งนี้เตรียมตัวเดินทางกันแต่เช้า ไปไหนแล้วเราค่อยมาบอกท่านผู้ชม เนาะโอเคสำหรับวันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ